สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้มาตามสัญญานะคะ มาอัปเดตเห็ด สรุปผลงานเห็ดตากแห้งทั้งหมดนะคะ ที่มีอยู่ในคลังเห็ดนะตอนนี้นะคะ ส่วนหนึ่งของปีที่แล้ว แต่ส่วนมากเป็นของปีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ณตอนนี้เห็ดก็จะถูกปิดถุงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มเปิดเป็นบางส่วนนะคะ มาดูว่าเป็นอะไรบ้างนะคะในนั้น เพราะว่าไม่ได้หมายไว้นะคะ ไม่ได้เขียนชื่อไว้ เราจะมาเริ่มจากถุงใหญ่ก่อนนะคะถุงใหญ่คิดว่าน่าจะเป็นของปีที่แล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนี่นะคะ ส่วนหนึ่งอยู่ในถุงกระดาษ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ในถุงพลาสติกนะคะ ประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ ที่เห็นอยู่หนึ่งถุง อันนี้เราจะสุ่มเปิดนะคะ นี่คือเห็ดดำนะคะ แต่ว่าที่อยู่ในถุงกระดาษก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากจำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะสุ่มเปิดดูนะ ว่าในนี้คืออะไร เออดูแล้วเขียนไว้เลยเนาะ ต่อไปก็จะได้จะได้รู้เวลาเราหยิบมาเห็นถุงเราก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นเห็ดอะไรเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเปิดซ้ำแล้วซ้ำอีกจำไม่ได้ว่ามันคือเห็ดอะไร ในนี้เป็นเห็ดเหลืองนะคะ นี่หน้าตาเห็ดเหลืองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหลืองตากแห้งนะ อันนี้เป็นของปีนี้นะคะ เห็ดเหลืองอะ่ะ เพราะว่าของปีที่แล้วหมดแล้วนะคะ ขายหมดละ อ่าเราก็จะเขียนไว้นะว่าเป็นเหลืองเนาะ เหลือง อ่า คันตาเรล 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 นี่นะคะ เขียนไว้คันตาเรล แปลว่าเห็ดเหลืองนะคะ ต่อไปก็จะได้ไม่ต้องเปิดดูอีก เพราะว่าเดี๋ยวเราดูเสร็จเราก็ลืม ก็อ่านได้เลยเนาะ จริงๆน่าจะเขียนตั้งแต่แรกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่คิดว่าจะจะได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็ลืม ส่วนถุงนี้ถุงนี้นี่ค่ะ เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งจากป่าบ้านพี่กุลนี่ คาลยูวานเห็ดผึ้งนะคะ ที่เหลือเห็ดดำนะคะ ดำมั่งขาส้มมั่ง เยอะมากนะคะในนี้ ใช่หมดเลยนะ เยอะมาก อะไรอยู่ในนี้วะ เห็ดเยอะจนจำไม่ได้ อ๋อโอเค ส่วนนี้ ส่วนนี้เป็น ส่วนนี้แพ็ค เดี๋ยวนะ เขียนอะไรไว้เนี่ย อ๋อ โอเค ส่วนนี้เขียนว่าฝาก เอฟ ซี ไทย อาจจะเป็นเห็ดที่ เอ เห็ดที่คือตอนนั้นน่ะตั้งใจจะแพ็คสุญญากาศฝาก เอฟ ซี ไทย แต่ยังไม่ได้กลับไทย ก็ให้มันอยู่ของมันอย่างนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้ง นี่ล่ะ เห็ด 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 อาจจะเป็นเห็ดรวมนะ เห็ดผึ้ง เห็ดขาวอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเห็ดขาวกับเห็ดผึ้ง อันนี้ก็เห็ดขาว เห็ดผึ้ง โอเค เข้าใจละ ในถุงดำนี้เห็ดฝาก เอฟ ซี อ๋อ ถุงนี้เป็นอันนี้ค่ะ เห็ด เอ่อ เห็ดขาว เห็ดผึ้งขาลายนะคะ อาจจะเป็นช่วงหลังๆที่ได้มานิดเดียวอ่ะ ก็เลยไม่เต็มถุง อ้าว ไส้แม็กหมดพอดีไม่เป็นไร เอ่อ เดี๋ยวเราเขียน เห็ดรวมเนาะ เห็ดรวม เขียนคำว่ารวมก็พอนะคะ ก็เป็นเห็ดรวมนี่ เห็ดรวมเราไม่ใส่ในนี้นะ ในนี้คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดดำ เราใส่ถุงดำนะคะ ถุงนี้รู้สึกจะเป็นขาส้มล้วนๆ นี่นะคะ ขาส้มเราก็จะเห็นว่าใต้หมวกเนี่ยมันจะสว่างนะคะ ตากแห้งมาสีจะสว่าง โอรสส้ม อันนี้ก็คือเห็ดขาส้ม เลิศกูล ขาส้มนะคะ ใส่ในนี้นะ ถุงดำ คิดว่าขาส้มอาจจะมีอีกนะ แต่ว่าไม่รู้อยู่ถุงไหน อันนี้ก็เห็ดผึ้งนะคะ หอมมากเลย เห็ดผึ้ง นี่ค่ะ เห็ดผึ้งสวยมาก ส่วนนี้เป็นขานะคะ ถุงนี้เป็นขาซะส่วนใหญ่ ขาเห็ดผึ้ง หอมหอมอ่ะ คาลิวาน คาลิวานเห็ดผึ้ง นี่ลงถุงดำค่ะ ผึ้งค่ะผึ้งจากป่าบ้านพี่กุลเยอะมาก เห็ดผึ้งนี่เก็บไว้ฝาก เอฟ ซี หมดเลยนะคะ คายูวาน คายูวานเห็ดผึ้ง เห็ดในฝันของคนสวีเดนเห็ดเหลืองนะคะ คันตาเรล เห็ดเหลืองนี่เป็นเห็ดที่ ยอดฮิตเบอร์หนึ่งสวีเดนนะคะคนสวีเดนซื้อเห็ดเหลืองเห็ดดำก็ซื้อบ้างแต่ส่วนมากก็จะเก็บเอง นอกจากในเมืองใหญ่นะคะเขาไม่มีที่เก็บเขาจึงจะซื้อ เห็ดดำตากแห้งที่สวีเดนราคาแพงมากนะคะของบอก คือคนธรรมดานี่คงจะซื้อลำบากซื้อยากต้องเก็บมาตากแห้งเองนะคะเพราะว่าตากแห้งมาเนี่ยเห็ดมันจะหดตัวเหลือนิดเดียวราคาก็จะแพงมาก เออคันตาเรล คันตาเรลเห็ดเหลือง ถุงฉันยังเออยังไม่ใส่นะคะยังใส่ได้อยู่นะยังใส่ได้อยู่นะ เหลืองกับดำใส่ในนี้ไปเลยนะคะเพราะว่า ตอนนี้เราเขียนชื่อไว้ละใส่ในนี้เลย นี่ก็คงจะเป็นดำเพราะว่าเบาเป็นถุงและเบาใช่ไหมเป็นดำ เป็นถุงและเบา และนี่ก็คือผลงานเห็ดตากแห้งทั้งหมดทั้งมวล นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึง สองพันยี่สิบ นะคะ สองฤดูกาล ขายไปบ้าง กินไปบ้าง แบ่งไปบ้างนะคะ ก็เหลืออยู่เท่านี้นะคะ ในส่วนของเห็ดตากแห้งนะคะ เดี๋ยวปีหน้านะคะ คิดว่าน่าจะเป็นช่วงมิถุนายนนะคะ จะกลับเมืองไทย เดี๋ยวใกล้ๆจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ถึงกฎกติกานะคะ ในการที่จะให้เพื่อนๆมีโอกาสได้ชิมเห็ดนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทุกคนที่อยากจะชิมได้ชิมจริงๆนะคะ
Ska ingen svamp det där.
อ๋อ
Det måste ju vara typ trehundra kilo från början eller någonting.
Jag vet inte. เดี๋ยวคุณพ่อช่วยยกไปเก็บนะคะ มี มีบอลบอลให้เก็บรุ่น
Eh, ja, jag vet inte som kommer börja i alla fall. Torka allting. Nej, jag tror inte det.
เอาหมอชนะ
Ho, ho, ho.
เออสันตาไปแจกแจกเห็ด
Ja,
เราเรียกแม่
Bered väg.